สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดี เอากินเร็วเถอะสู อุ้ยมันเผานี่ชอบ
กินไหม
ฮะ
กินดิ
แต่กินอยู่บ่มีมือ อย่าเพิ่งกินก็ได้
เอาถ่ายแล้วเรียบร้อย
ถ่ายแล้ว สวัสดีตอนเช้าแม่ๆ นะครับ อุ๊ย ข้างหลังสวยมาก ครับ 10 นิ้วนั่นน่ะ ของบักหลาโอม ธนากรมกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกันละกันครับ มาพร้อมน้องชายสุดที่รัก บอกไปหาแต่คำบอกคำบอกเนาะ บ่บอกก็บ่ได้หัวนะเพิ่นว่า
อากาศเย็นมื้อนี้
อากาศเย็นมาก สวัสดีครับ
เอ้ย น้องมานะ นี่มานะ นี่มานะ นี่น้องมานะ
สวัสดีครับ
มานะ
จับได้อยู่ จับได้อยู่ครับ
มานะ สวัสดีครับ น้องมานะนี่
ผมเป็น FC น้อง
ค่ะ
จำได้เบิดนี่
เงินก็สิหายอีก
เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับ
ไปยังเทื่อ ไปวัดบ้านโดดมึงฮื้อ
อีพอแล้วกินเหล้าอีห่อได้เพราะเมากับหมู่กับพวกแท้
บ่ว่าได้กินแต่มื้อวานหก
บ่เมาจังได๋กินตั้งแต่รถแห่พุ้นเนาะ
เอาแม่แล้วแต่งตัวคุณเลย
คุณแม่ ออกมาคุณแม่จะจำผมบ่ได้เด้อ เออ โอ้ นอนอยู่ในวัดนี่แหละ นอนหลับเที่ยงเนาะ เจ๊พอถือกระเป๋าซอยนี่ได้บ่ ก็ว่าเขาบ่ไหวละ ขอบคุณครับ สาธุเด้อ พี่โอมเขาเรียกว่าต้นกล้วยนี่ เขาจะเอิ้นว่าต้นกล้วยอีหยัง
มันกล้วยอยู่บ่
เสียงดีอยู่บ่ครับ สวัสดีค่ะ
จักผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะ
ครับ
เวลาขึ้นเวทีแล้ว
<laughs>
อุ้ย
พระอาจารย์
ต้นกล้วยอีหยังนี่
ต้นกล้วยอีหยังน้อ
มันออกลูกแนวใด
ต้นกล้วยที่มีในน่ะหรือเปล่าวะ นี่แม่
ต้นกล้วยประดับคือดอก
อาบน้ำได้บ่เนาะมื้อนี้ ติบ่ ถ้า เพราะมันอากาศหนาวเกินไปมันก็อันตรายนะ ไม่ใช่ว่า อุ๊ย ไม่อาบน้ำว่าเราจะสกปรกมันก็ไม่ใช่อะ หนึ่ง นักร้องถ้าอาบน้ำเสียงเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเย็น ใช่ไหม นักร้องต้องงดน้ำเย็น แต่ถ้าคุณอาบน้ำเย็นมันก็อันนี้อยู่นะ ก็มีค่าเท่าเดิม แต่คุณจะงดไปทำไม ต้อง แล้วก็มันมีเสียง ถ้าเราซักทำยังไงล่ะ มันหนาวขนาดนี้
เหลือของหนึ่งไง
ขออาบน้ำให้เด้อ เจ้าที่ เจ้าถิ่น หน้าคือเขาเมาสติพูดจะไปใกล้เขาเด้อ งับเอาเด้อ
อารมณ์บ่ดีเลย
อารมณ์บ่ดีๆเด้อนั่น ยังบ่ได้นอนอยู่ มาล้ำยังบ่เบิดคืนเลยคนว่า
นี่ครับ คือสถานที่อาบน้ำแล้ว
เจอสถานที่อาบน้ำแล้วครับ
สามรอบ
ขี่อันย่างเข้าไปแล้วก็ย่างออกมา ล้างแต่หน้าซื่อ
มันจะเสียขยะสองตัว ผมจะไปล้างมือก่อน เนียนจ้ะ
จะเอาเร็วเถอะ แล้วเร็วเถอะวะ
มาแต่ก่อนหมู่ผู้ใดมื้อนี้นะ
เอาบ่ คือมาแต่ก่อนหมู่เถอะ
เซตหน้าแต่เพลงสุดท้ายพุ่นแหม
ฮะ
เซตหน้าแต่เพลงสุดท้ายพุ่น
ป๊าด
เวอร์วะ
มา มา มานั่งสาดนำกัน เฮามานั่งเสื่อนำกัน พี่โอมเอามาหรือยัง เอาไหนว่าจะเล่นป๊อกเด้งกันไง หารายได้เสริมนี่ ฮะ ในวัดเขาคือเก่า
แม่เจ้าต้องใส่รุ่นนี้แล้วก็ส่งมาให้ข่อย
พี่โอมมานั่งสิพี่โอม
เก้าเก้า ตอนนี้แม่ไปเอาออกแล้ว
แกะมาอะไรก็สักจะข้าว ห้องน้ำว่างพอดีนะ เพื่อจะอาบก่อน โอ้ย ผมก็ลืมอันนี้แกะมาอะไรมา ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับ จากบ้านพลังรักนะครับ ช่วงแรกที่ในชีวิตที่เฮ็ดเอา ไม่เคยทำอะไรเลยนะ
เฮ็ดเองบ่
ทำเองครับ มีแต่สั่งให้อันผู้จัดการทำให้ อาทำให้
แกะตรงไหนนี่
เออ เนาะ น้ำขี้มูกเขาก็ได้ ขี้มูกอะไรล่ะ หกโมง 48
นี่ยังไง
หนึ่งครับ
ชอบจริงๆ ของฟรี
ตกเข้าไว้หน่อยใกล้ๆ เลย
เนาะ เดี๋ยวกลับไปจะไปซื้อ หวังว่าจะไม่หมด
แล้ว
ฮะ ไปก็ไปรู้ว่าซื้อ
ดังมันบวมสิวขึ้นอันนี้ดังเขาหน่อย
อุ้ย ห้องน้ำว่าง เออ
เพลงนี้หรือเปล่าที่พี่ปันเฮ็ดน่ะ น้องคอยที่บางแคหรือเปล่าที่พี่ปันเตะขา
ที่บางแค
เออ บ่ได้ยินโดนแล้วเพลงนี้
ม่วนเนาะ
ม่วนอยู่
เดี๋ยวเธอได้ดอกแคมูน่ะ
เออ ดอกแคก็บ่ได้ยิน
เจ๊พูดที
เฮาบ่รีบเนาะ
8 โมงเนาะ
ฮะ
ต่อไปท่าน 8 โมงคือเก่า
กะทันคือเก่า เฮาบ่ได้รีบ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเขา ให้พี่ๆ เพิ่นอาบก่อนลูก ชิวๆ ชีวิต อันนี้เดี๋ยวจะเก็บอยู่นะครับ ไม่ได้ทิ้งอยู่ในวัดนะครับ เมื่อไม่รักจะนัดทำไม
เราคิดได้เลย เราก็บอกไว้แล้วเด้อ
พูดได้
น้องแดนเซอร์ที่มากับรถบัส
เออ แล้วก็บอกได้วะ แล้วคือพ่อได้จังไดวะ น้องๆ แดนเซอร์ที่มากับรถบัส ไม่ใช่เป็นรถส่วนตัว ขอเสียงหน่อยเร็ว บอก
ปวดแขนลาย อ้าว รถติด
เหงื่อติดกันเนี่ย
โอ้ย ยังไง
หมูโดด ยังมีปิ่งเดียว
แต่งหน้าเป๊ะมาก
โต๊ะอาหารธรรมการด้วย
นี่แหละ
เห็นว่าโต๊ะอาหารเท่านั้น
ยังได้อยู่
เปลี่ยนรองพื้นใหม่อะ รองพื้นมันน่ะหลอก
รองพื้นอีหยัง
ไปเล็บร่อนเลย ไม่ เล็บร่อนก็เอาไม่อยู่ เล็บร่อนมันหน้ามัน
ไม่ใช่เอา สมองเจอใช้สีจันทร์ สรุปใช้อะไร
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปครับ